สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำนมข้นหวานทานเองค่ะ คุมความหวานได้นะคะ ไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ นมโคค่ะ นมสดแท้ 100% นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แม่บ้านใช้ 500 ml นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่หวานมากนะคะ เนยสดแท้นะคะ 100% นะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เรามาเริ่มกันด้วยเทนมสดลงในภาชนะนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ยังต้องคนอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้ก้นไหม้นะคะ นมก็เริ่มงวดขึ้นแล้วนะคะ ข้นขึ้นนะคะ คนนะคะ อย่าหยุดนะคะ นี่ค่ะ ข้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เช็คดูนะคะ ว่าเราได้ความข้นตามที่เราอยากได้ต้องการหรือยังนะคะ เดี๋ยวเวลาเย็นแล้วเขาจะข้นขึ้นอีกนะคะ เราต้องกะให้ดีนะคะ แม่บ้านคนต่ออีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่เนยลงไปค่ะ คนให้เนยละลายเข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วจะได้นมข้นประมาณนี้นะคะ ใครอยากได้เยอะเก็บไว้ทานก็เพิ่มอัตราส่วนนะคะ ใครมีขวดมีฝาปิดหรือภาชนะที่ใส่แล้วเก็บ แล้วสามารถนำมาใช้ได้ง่ายก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมดูนะคะ มันเป็นนมข้นที่เราทำเองนะคะ เราจะชอบข้นขนาดไหนหรือว่าหวานขนาดไหนเราก็กำหนดเองได้เลยนะคะ อันนี้แม่บ้านไม่ชอบหวานมากนะคะ อันนี้ข้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเย็นแล้วเขาจะข้นขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเราต้องกะให้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราชิมเลยนะคะ แม่บ้านไม่ได้ทำปาท่องโก๋นะคะ ใช้ขนมปังโฮลวีตก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจิ้มปาท่องโก๋นี่จะอร่อยมากๆค่ะ อันนี้เราทำเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารกันบูดแน่นอนค่ะ แล้วก็หวานน้อยนะคะ ใส่เนยแท้ด้วยค่ะ เนยแท้ 100% นะคะ นมโค 100% อันนี้เราทำให้เด็กๆทานก็ดีนะคะ นี่ค่ะ แม่บ้านลองชิมนะคะ อร่อยมากๆ หอมเนยนะคะ หวานกำลังดี แม่บ้านไม่ชอบหวานมาก เข้มข้น หวานมัน สุดยอดค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ